เนาะ สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเหมยลี่พาเซ่บค่ะมาค่ะทุกคนวันนี้นะคะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่น้องแล้วเนาะแกงเห็ดเผาะค่ะเป็นเผาะหนังค่ะพี่น้อง แกงใส่ใบส้มโมงนี่มีใบส้มโมงกับผักติ้ว ภาษาเขมรยี่ห้อทา อะไรวะไปจูอะไรวะอีบ้านเรียกอะไร ส้มโมง
อืมก็ชั่วโมงอ่ะ
ผักติ้ว
อืม
จูเลืองยิงบ่วะลืมอ่ะลืมชื่อภาษาเขมรนะมัน
แต่ว่า สำเนียงมันจะเพี้ยน
ติดอยู่ที่จมูกนี่แหละ เป็นจูอะไรวะลืม เอากินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จำได้อ่ะคลิปจบก็จำได้อ่ะ น้ำพริกปลาร้าแมงดา ของเหมยเอง อ่ะกินแค่นี้พอคนเดียว อ๋อจูลึงยิ่ง ส้มโมง ผักติ้วก็เปรี้ยวเหมือนกันมาพี่น้อง อ่อนๆเลยเดี๋ยวแกะให้ดู อันนี้ซื้อมาจากป่าสนนะคะ ป่าสนจะขายกิโลละอุ๊ยกระเด็นขายโลละ300 บาทถ้าเป็นอยู่ที่ ตลาดชายแดนขายโลละ600ข้าวเหนียว กินครั้งที่สองทุกคน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ <laughs> เมื่อก่อนกินแต่เผาะฝ้ายพอกินเผาะหนังแล้วติดใจเลย มันแซ่บอ่ะเนี่ย ข้างในมันแบบ มันมากมา เปรี้ยวๆนัวๆนะคะ ใส่น้ำปลาร้าบัวขาว โอ้ยแซ่บ นี่พี่น้อง มาเด้อแซ่บน้ำกัน เมนูบ้านๆแต่ช่วงนี้แบบราคาสูงนะคะ ยังไม่หิวเหรอ จิ๊บไม่หิวเหรอ
เดี๋ยวค่อยกิน
เจียวปลาร้า เข้ากันครับ ใช้มือบ้าง กินข้าวเหนียวในรอบกี่เดือนเนี่ย ไม่ค่อยกินจ้ะปกติกินข้าวสวยเนาะ ละลายน้ำนิดนึง ให้จำได้ง่ายเนาะ
อืมละลายน้ำได้เลย
แซ่บ
ดู
ข้าวเหนียวอร่อยอ่ะ
ร้อนร้อน
ใช่ ร้อนแล้วก็ ทางสุรินทร์จะหุงแบบ แฉะนิดนึงอ่ะชอบแบบเนี้ย ถ้าแข็งจะไม่ค่อยกินนะคะ ถ้าแข็งจะไม่ค่อยชอบนะ ที่สุด จานนี้ซื้อมาไม่ได้กินคนเดียวนะไม่ใช่จานถาดพี่น้อง เพื่อนรอชิมเยอะ ภาษาเขมรบ้านหนูเขาเรียกว่าปราสาทปะ สนาดักจูลึงยิง จังนั้น ป่าสนนี่คืออยู่อำเภอสังขะนะคะเป็นอำเภอของเหมยเองเนาะ เป็นตลาด ขายของป่าตามฤดูกาลพี่น้อง ลูกเขมรกินข้าวเหนียว ติดมือ ที่สุด เอาพิซซ่ามาแลกก็ไม่ยอมนะทุกคนอร่อยมาก หิวด้วยแหละ ตอนหิวกินอย่างก็แซ่บนะพี่น้อง เพลินดีอะ มันเป็นความแบบ ละมุนมากแบบตอนที่มันแตกเปาะมันฟินไหม มันสอดไส้อะไรอยู่ข้างในอะนะ ถึงว่าแพงละ หากินยาก เจริญอาหารแห้งพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเลยจ้ะ ส้มโม กินได้ ใบเปรี้ยวมาก แกงใส่เห็ดกระแซบ ฟินจ้ะกินอย่างเดียว
ใช่
เจริญอาหารให้ เอาอย่าง
เต้น แค่นาฬิกาปลุกมันชอบเลื่อนเนาะ
เส้นไม่รู้เส้นน่าจะเกือบจะหมดแล้วแหละ เส้นขนมจีนขายดีมาก เส้นหมดแล้วบ้าง
เหลือ หน่อยนะ
เหลือแค่นั้นจริงๆ เส้นน้ำพริกขายดีมาก อ่อน มีแต่อ่อนๆเลยค่ะพี่น้อง นี่แล้วเนาะของแซ่บตามฤดูกาลโอ้ยแมงมันหัวเขียว เปิดประตูไว้ไง เยอะจริงพี่น้อง นี่เห็นในจอนี่คือแบบเบาๆนะ <laughs> ใส่ถาดเลย กัดดูอัน หน่วยใหญ่ๆ ก็อ่อน เนี่ยใหญ่มาก แบบอ่อนอ่ะ แซ่บอ่ะ ฟิน เยอะมาก แซ่บ กินนานนิดหนึ่งวันนี้ ของแซ่บ บรรยากาศวันนี้เหมือนฝนจะตกค่ะพี่น้อง สุดยอด ซื้อมา1 โลค่ะ 300 บางที่ก็ ขายกิโลละ600ค่ะ500 600ฟิน ข้าวเหนียวก็ร้อน อร่อย ฟิน พูดได้คำเดียวว่าฟิน <laughs> ในหม้อมีน้ำแกงเพิ่มนะ บางคนชอบซดเนาะ นอกจากแกงแบบนี้แกงใส่หน่อไม้ พี่น้องแบบเอาไปทำอะไรกินบ้างคะ มันทำอะไรกินได้อีก แบบ เผื่อจะ เอามาทำเป็นเมนูแปลกๆบ้างอะนะ รอบก่อนก็กินแบบกับใส่กับแกงหน่อไม้อะ อร่อย ข้าวเหนียวติดมือ กินเพลินมาก แล้วกินไม่เบื่อด้วยนะ กินไม่อิ่มด้วยนะ เพื่อนกำลังไปตำส้มตำ กับข้าวหลายอย่างแฮะ ความเปรี้ยวแบบพอดีมาก โอ้กินคนเดียวยังไงก็ไม่หมดพี่น้อง เนี่ย เยอะจริง แต่คือใส่ให้แบบดูเยอะนะพี่น้อง ความน่ากินเนาะ ข้าวเหนียวเริ่มแบบคำน้อยๆแล้ว ไม่ค่อยชินกับการกินข้าวเหนียวครับพี่น้อง กินข้าวเจ้า ข้าวสวยมาตั้งแต่เด็กเลยน้อย คนสุรินทร์นะเนาะ ไม่ถนัดเท่าไหร่ ฟินตอนมันแตกเปาะ เกือบ 14 นาทีแล้วพี่น้อง คงที่แบบ มีใครที่จะดูมาถึง นาทีตอนนี้เนาะ กลัวยาวเกินไปอะนะ ใบส้มหมูเปรี้ยวๆ ฟิน เอาอะทุกคน กลัวว่าคลิปนี้จะยาวเกินไปเนาะเดี๋ยวยังไงเหมยก็ไปกินต่อหลังคลิปค่ะพี่น้อง เพื่อนก็รอชิมเนาะแกงแบบแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง แต่เยอะมากถาดนี้ ใครที่อยากกินเนาะก็ ต้องหาตามตลาดบ้านๆดูนะคะพี่น้องกำลังแซ่บกำลังอร่อยเนาะอุดหนุนเขาเรียกว่า อุดหนุนชาวบ้านเนาะที่เขาแบบไปหาเห็ดค่ะพี่น้องด้วยความยากลำบากนะคะก็อ่ะ1 ปีมีครั้งอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เหมยลี่ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากกินน้ำพริกมีกบมีอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีนะคะในเพจหนูก็ จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย